สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการ พูดคุยธรรมดาปกตินะครับ ทุกครั้งที่มีการขายเนี่ย ต้องมีการพูดคุย แล้ว พี่ๆเคย พี่ๆน้องๆเคยเห็นไหม เคยเจอไหมเวลาพูดคุยกันเนี่ย คู่สนทนาเนี่ย หรือเอาง่ายๆเหมือนกับ เหมือนพี่คุยกับเพื่อนอ่ะ พี่จะเจอทั้งคนที่พี่รู้สึกว่าพี่ชอบเขา คุยแล้วชอบ กับอีกประเภทหนึ่ง คุยแล้ว ไม่ค่อยชอบ อ่ะ ถ้าถามว่ามีสองประเภทเนี้ย ให้เลือกว่าจะชอบคนประเภทไหน โอเค ทุกคนเลือกชอบประเภทที่หนึ่งคือคนที่เราคุยด้วยแล้วรู้สึกว่าชอบ เพราะว่า เพราะอะไรนะครับ สังเกตดูเวลาพูดคุยเนี่ย ถ้าเกิดว่า เอ่อ พี่คุยกับ เพื่อน นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเพื่อนเนี่ย ตั้งใจฟังเรา เอาคนที่หนึ่งก่อนนะครับ สมมุติว่าเพื่อนคนที่หนึ่งเนี่ย เราคุยด้วยแล้วเขารู้สึกว่าเขาตั้งใจฟังเรานะครับ แล้วก็มักจะชอบถามเรื่องราวเกี่ยวกับเราเนี่ย เราจะค่อนข้าง ถูกใจถูกไหมครับ เพราะว่าเหมือนกับว่าคนเราเนี่ย มักจะชอบเล่าเรื่องของตัวเองอะนะครับ ชอบฟังเรื่องของตัวเอง ไม่ค่อยชอบฟังเรื่องของคนอื่น แล้วก็ ส่วนใหญ่จะประมาณแบบนี้นะครับ ลองนึกดูจินตนาการดูสมมุติว่าเราคุยกันอยู่ประมาณ สามสี่ คนในกลุ่มนะครับ แล้ว เพื่อนคนหนึ่งก็จะพูดเรื่องของเขาขึ้นมา มันก็จะมีคนเนี่ยสนใจเรื่องของเขาเนี่ย ก็นั่งสนใจฟังกันอยู่ แต่ว่าไม่มีใครรู้เลยว่าในใจเนี่ย เขากำลังรอ รอที่จะพูดเรื่องตัวเอง จริงไหมครับ อย่างเช่นว่านายเอเนี่ยนายเอกำลังเล่าให้ฟังเกี่ยวกับว่าเขาไปเที่ยวที่นั่นที่นี่มาไปเที่ยวน้ำตกเจอ เจออะไรต่ออะไรมา ไปเจอนู่นเจอนี่มา อ่ะนายบีรอละนายบีก็ฟังแล้วก็หัวเราะชอบใจแต่ความจริงนายบีกำลังรอ รอให้นายเอเล่าให้จบ พอเล่าจบแล้วนายบีมาแล้วนายบีก็จึง มาพูดเรื่องของตัวเอง ว่าตัวเองเนี่ยไปเที่ยวไหนมา เพื่อที่จะเล่าให้นายเอฟังเหมือนกัน ว่าว่าไปไหนมานะครับ เห็นไหมครับว่าทุกคนเนี่ย จ้องที่จะพูดเรื่องของตัวเอง อ่ะ ทีนี้ถามว่าแล้วการขายเนี่ย เข้ามาเกี่ยวพันอะไรเกี่ยวการพูดการคุยพวกนี้บ้าง ก็คือว่า เวลาเราคุยเนี่ยเวลาเราขายเนี่ยมันต้องมีการพูดคุยกันถูกไหมครับ เราจะทำยังไงให้ลูกค้าของเราเนี่ยรู้สึกชอบใจเรา คือเราจะต้องทำให้เหมือนกับว่าเราเป็นผู้สนทนากับเขาแล้วเขาถูกใจ คือที่หนึ่งครับ เราจะต้องคุยเกี่ยวกับเรื่องของลูกค้าเป็นหลัก พยายามอย่าไปคุยเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวของตัวเองนะครับ เพราะถ้าคุยเรื่องตัวเองเนี่ยมันจะเข้าเหมือนกับที่ผมเล่าให้ฟังตอนแรกว่าเขาจะไม่ค่อยชอบ ทีนี้ ลูกค้าเรากำลังคุยกับเราเราถามเขาบอกว่าเอ๊ะพี่ครับไม่ทราบว่าพี่ ทำงานอยู่ที่นี่มา นานหรือยังครับเนี่ยเขาก็จะเล่า สามปีบ้าง ปีเดียวบ้าง ห้าปีบ้าง นะครับแล้วก็ถามต่อเขาว่า เออแต่ในขณะที่ถามเนี่ยเราก็ต้องรู้จักที่จะชื่นชมเขาด้วยนะครับ เอ๊ะ พี่ทำที่นี่งานที่เห็นเห็นอยู่นี่พี่ทำคนเดียวเลยเหรอครับแต่ความจริงเราก็รู้อยู่ว่าเขาต้องทำแบบมีผู้ช่วยทำแต่เราก็พูดชมเขาไปว่าเออทำคนเดียวเลยเหรอ เขาก็จะรู้สึกแบบเหมือนกับเรากำลังชมเขาอยู่ว่าเขาทำคนเดียวเนี่ย ว่าเขาเก่งที่เขาทำคนเดียวได้ นะครับเขาก็จะชื่นชอบแล้วแล้วเขาก็จะเล่าให้เราฟังว่าอ๋อตรงนี้เขาทำคนเดียวอย่างนั้นอย่างนี้แต่เวลาเราถามเขาเนี่ยมันจะมีถามอยู่สองแบบนะครับ เราจะต้องถามคำถามเขาเรียกว่าคำถามปิดกับคำถามเปิดนะครับ คำถามปิดเป็นยังไง คำถามปิดก็คืออย่างเช่นเราถามว่าเออ สวัสดีครับพี่วันนี้พี่มีความสุขไหมครับ เห็นไหมครับถ้าเราถามแบบนี้เขาเรียกว่าคำถามปิดคือลูกค้าที่คุยกับเราคู่สนทนา มีสิทธิ์จะตอบแค่สองแบบคือหนึ่งมีกับไม่มีเห็นไหมครับถ้าเขาตอบว่ามีครับไม่มีครับ การสนทนามันจะไม่ต่อเนื่อง เราควรที่จะถามเป็นคำถามเปิด นะครับคำถามเปิดในที่นี้ก็คือ เอ๊ะ บริษัทที่พี่อยู่ที่ที่พี่ทำงานอยู่เนี่ย เออเขาประกอบกิจการเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ เขาก็จะตอบมาละ ว่าเออเกี่ยวกับด้านอุตสาหกรรมรถยนต์อุตสาหกรรมอาหาร อย่างนั้นอย่างนี้เขาก็จะเล่ายาวเห็นไหมครับโอกาสที่เราจะได้รับข้อมูลข่าวสารเนี่ยมันก็จะมีเยอะขึ้น เห็นไหมครับดีกว่าไหมครับคำถามเปิดนะครับอันนี้คำถามเปิดนะครับจำไว้เลย เมื่อถามคำถามเปิดข้อมูลที่เรามีสิทธิ์จะได้มันก็จะเยอะนะครับ ทีนี้ย้อนกลับมาในเรื่องที่บอกว่าเวลาคุยนะครับเวลาเราเป็นคู่สนทนาที่ดี โอกาสที่คนที่คุยด้วยเขาถูกใจเราละ หนึ่งเขาถูกใจเราไม่ขัดคอเขานะครับอันที่เราต้องไม่ขัดคอเขาเขาเล่าอะไรมานี่อย่าไปคุยทับเขานะครับ เอออห่อหมกตามเขานะครับตั้งใจฟัง แล้วก็เอออห่อหมกแล้วก็ชื่นชมเป็นบางครั้งบางคราวไปเรื่อยๆนะครับ คู่สนทนาจะค่อนข้างชอบเรา เมื่อเขาชอบเราแล้วเขาจะแอบเปิดใจโดยที่เขาไม่โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย พอเขาเปิดใจแล้วเนี่ยทีนี้จะขายอะไรก็เตรียมตัวละถูกไหมครับ เมื่อคุยถูกคอไม่ขัดคอกันเนี่ยเขาก็จะเล่าให้เราฟัง เปรียบเทียบอ่ะ ท่านลองลองลองนึกถึงเหตุการณ์สักเหตุการณ์หนึ่งที่ท่านเคยคุยกับเพื่อนๆ สี่ห้าคน ถามว่าเพื่อนท่านสี่คนเนี่ยที่ท่านคุยด้วยเนี่ย ท่านจะ ท่านจะให้คะแนนเพื่อนสี่คนเนี่ยท่านยังให้คะแนนได้เลยว่าถ้าคะแนนเต็มสิบเนี่ยท่านชอบคนไหนมากสุด เห็นไหมครับชอบเพราะอะไรมันธรรมชาติเลยครับชอบชอบใน A มากสุดเพราะว่าใน A เนี่ยไม่ขัดคอเลย แต่ไม่ชอบใน C เพราะใน C เนี่ยชอบคุยข่มชอบขัดคอ เห็นไหมครับ แค่ผิวเผินเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าแบบไหนเนี่ยคนที่คุยด้วยเราชอบแบบไหนเราไม่ชอบ เอาสิ่งที่เราชอบนี่แหละครับผมเอาไปพูดคุยกับลูกค้าครับ นำการกระทำของนาย A นี่แหละเอามาใช้ เพื่อใช้ในการพูดคุยกับลูกค้าส่วนในใน B ที่เราบอกว่าเราไม่ค่อยชอบเนี่ย เราก็ไม่ต้องทำครับ หนึ่งขัดคอไม่ทำ แทรกคุยไม่ทำ ต่อล้อต่อเถียงไม่ทำ คุยเบ่งไม่ทำ คุยทับไม่ทำเห็นไหมครับ อันไหนที่เราชอบทำครับผม อย่างเช่นเอ้ยคนเนี้ยเราชอบเพราะอะไรเราชอบเพราะเขาตั้งใจฟังเราแล้วเขาค่อนข้างสนใจเรื่องของเราเขามักจะถามเราว่า เฮ้ยแล้วเป็นยังไงอีกอ่ะ เหรอ แล้วยังไงวะ เห็นไหมประมาณแบบเนี้ยคือสิ่งที่ผู้พูดจะชอบ อ่ะเหมือนกันใช่ไหมครับเหมือนกันนั่นแหละครับเป็นแบบนี้แหละธรรมดาแบบนี้แหละมันไม่ได้มีอะไรมาก ลองเอาวิธีการพูดแบบเนี้ย ไปคุยเอาไปใช้ใกล้ๆเนี่ยเอาไปใช้ในออฟฟิศก็ได้ลองดูซิว่าถ้าเราพูดแบบเนี้ย คนที่เราคุยด้วย เขาชอบไหม แล้วเขาจะ เอ่อเขาจะถูกใจเราไหมเวลาเราคุยกับเขาแล้วเราตั้งใจฟังเขา สอบถามเกี่ยวกับเรื่องของเขา สนใจในเรื่องราวที่เขาพูด เขาจะถูกใจครับ ลูกค้าก็เช่นเดียวกัน นะครับวันนี้ฝากไว้เรื่องของการพูดทำยังไงให้ลูกค้าถูกใจนะครับโอเค โอกาสหน้าวิดีโอ ไอ พี หน้า ผมจะมาพูดเรื่องอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ